สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกผักนะครับนะแน่นอนว่าปีนี้นะครับผักต่างๆ ราคามันก็ขึ้นมีขึ้นมีลงเกษตรกรเราจะไม่อยากพูดถึงราคาเนาะเพราะหลายท่านนะครับนะราคาไม่เท่ากันนะเกษตรกรครับนะฮะในแต่ละส่วนในแต่ละพื้นที่นั้น ราคาพืชผักสวนครัวนะครับนะฮะถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นและสิ่งสำคัญเกษตรกร เรามีกระทั่งการปลูกกินและปลูกขายนะเกษตรกรนะเพราะฉะนั้นครับผักนะครับเราจะแบ่งออกมาเป็น2แบบนะเกษตรกรนั่นคือผักกินใบและผักกินผลนะเกษตรกร ผักกินใบและผักกินผลครับผักกินใบมีอะไรบ้างเป็นเกษตรกร ก็ผักอะไรต่างๆที่เรากินเด็ดยอดกินนั่นแหละ นะที่ท่านเด็ดยอดเด็ดใบกินนั่นแหละครับเป็นเกษตรกรนั่นแหละครับผักกินใบ นะครับ และผักกินผลล่ะครับก็แค่ท่านเด็ดเม็ดเด็ดลูกกินนั่นแหละครับนะฮะผักกินผลนะฮะ เป็นเกษตรกรนะเพราะฉะนั้นครับ เพราะฉะนั้นนะครับนะสำหรับใครที่ปลูกนะครับพืชผักเหล่านี้เอาไว้กินเองหรือไว้ขายเกษตรกรสิ่งจำเป็นที่ท่านจำเป็นที่ต้องรู้ก่อนนะครับนั่นก็คือผักสวนครัวส่วนใหญ่นะครับนะมักจะมีปัญหาเรื่องของการเน่าคอดิน เนาะแล้วก็นะครับนะปัญหาต่างๆที่จะตามมาเกษตรกรเพราะฉะนั้นนะครับนะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือปรับสภาพดินด้วยนารายณ์พื้นดินก่อนนะครับ นะฮะสำหรับผักกินใบนั้นเราใช้เป็นสูตร1และสูตร2นะครับนะสูตร1สูตร2ไม่ว่าท่านจะปลูกผักต่างๆผักกาดผักคะน้าผักกะหล่ำนะครับหรือผักอะไรก็ตามพี่น้องเกษตรกร นะฮะ หรือผักอะไรก็ตามพี่น้องเกษตรกรนะครับ นะสั้นท่านนะครับนะท่านนะครับนะก็สามารถใช้สูตร1และสูตร2นะครับสูตร1และสูตร2ครับในการฉีดพ่นนะครับนะเพื่อที่จะช่วยเรื่องของการแตกใบแตกยอดนะครับนะแตกใบแตกยอดนะพี่น้องเกษตรกรนะให้มันเขียวชอุ่มนะครับใบอวบใบแข็งแรงนะพี่น้องเกษตรกรนะ